สวัสดีทุกคน วันนี้ก็พบกับช่อง AKR อีกแล้วเช่นเคย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปถ่ายเบื้องหลัง MV เม่ฮ้างมหาเสน่ห์
สวัสดีครับ เพลงนี้ขอมอบให้กับครูสุดหล่อ ครูธนกร จันทนานครับผม
ลืมปิด
เฮ้ย อันบ่ต้องปิด ต่อกันไปเลย ให้มันสู้เสียงไปเลย ได้บ่วะ หนึ่ง สอง สาม
นี่ก็คือฉากแรก คัทแรกที่พวกเราเริ่มถ่ายกัน ก็ยืนรอเพลงเออเออไปก่อนแล้วก็แล้วกัน เพลงมันคือบ่ขึ้นละเนาะ เออ
ไปดิ
อ้าว เย็ดแม่ กูลืมสวัสดีครู
สวัสดีครับ เพลงนี้ก็ขอมอบให้กับครูสุดหล่อนะครับผม โอ้ย มันไปไกลบ่ได้ ยืนอยู่หั่นละ หนึ่ง สอง สาม
นี่พวกเราก็เดินทางมาถึงคัทที่ 2 จนได้ละ เย็ดแม่ว่าจะถ่ายแค่ฉากเดียว โอ้ยตาย จะค่ำก็ค่ำแล้ว เสียงก็ไม่มี
สวัสดีครับ เพลงนี้ก็ขอมอบกับครูสุดหล่อนะครับผม ครูธนกร จันทนานนะครับผม ได้บ่ ขาคันลืมนี่มั่วไปโหลดด้วยสาย
ในที่สุดก็เดินทางมาถึงคัทสุดท้ายของฉากแรกแล้วทุกคน เย้ ดีใจหน่อยจะถ่ายเสร็จสักฉากแรกแล้ว
สวัสดีครับ เพลงนี้ก็ขอมอบให้กับครูสุดหล่อนะครับผม ครูธนกร จันทนานนะครับผม
เอาละทุกคน หลังถ่ายฉากแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปฉากที่ 2 นะทุกคน ฉากที่ 2 ก็จะเป็นเพลงอินโทร ช่วงเปิดเพลงคลิปเม่ฮ้างนะทุกคน มันก็จะขึ้นเป็นอินโทร เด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 
เต้นหมุนคือเก่าเด้อ อุ้ย ซ้าย อู้
กีตาร์มึงก็บ่ลุกมาเต้นนำกูเนาะ กูละยืนแอคอยู่ตั้งนาน ป๊าด บัดนี้แอวข่อยซะมาสุดแท้ เป็นตาแอวลั่นปัดแท้เนาะ มื้ออื่นสิไปโรงเรียนแหน่บ่เนาะ บ่แม่นกูสิได้ย่างเด้งแอวไปบ่
อายคน
สู้ๆ เอา อันนี้ฉากสุดท้ายของคัทที่ 2 ฟ้าวๆ ไปแม่สู้ ขอโฆษณาคั่นได้แป๊บนึง เดี๋ยวให้นักแสดงไปเปลี่ยนชุดซะก่อน เดี๋ยวมันสิบ่งาม ก็ขอโฆษณาไปแป๊บนึง บาดนี้เฮาก็สิไปช่วงที่ 2 ช่วงที่ 2 ของอินโทรเด้อ ก็รับชมกันได้เลย
ตั้งหลัก ตั้งหลัก อุ้ย
ชุดนี้ก็ตามแฟชั่นเพื่อนๆ ออกแบบมาเด้อ ชุดก็บ่คือบ้านคือเมือง กางเกงนักเรียน เสื้อโปโล เบิ่งติป่วงปานใด ถ้าเพลงละบาดนี้เอาท่า
หมุนสองรอบ อุ้ย เพลงบ่ทันจบ
เออ เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่
โอ้ย ตายแล้วลืมอินโทรจบตัวนี้
กด กด
เอาใหม่ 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 คัท 2 ฉาก 2
เตรียม เตรียม ไหนบอกว่า
เข้าสู่ช่วงคัทสุดท้ายแล้ว ไป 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 ฮู้ฮู้ ฮู้ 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 นี่พวกเราสองคนก็เดินทางมาถึงฉากสุดท้ายกันแล้วนะ วันนี้ก็จะเป็นฉากร้องเพลงนั่นเอง โดยพวกเราจะดีดหนึ่งร้องสองนั่นเอง เสียงก็จะสู้ขีดในก็จะประมาณนี้ ก็จะทนฟังกันด้วยนะท่านผู้ชม เออ ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม ถ้าร้องเป็นบทตาส้มแตกแล้วก็หมดหัวเขานอนเลยได้ FC ทุกคน บ๊ายบาย ไปละ ไปชมกันเลย ไปเลย
เลย หนึ่ง สอง สาม สำบายใจที่เคียงได้ใกล้ ได้พูดได้คุย เว้าๆ ซุยๆ ไปต่อประตูหูเลยเนาะ ใส่เต้นเดียวบ่ ใส่กะทั้งเต้นทั้งร้องเอาบ่ เต้นไปโลดจังเลย ขอให้มันจบเพลงได้บ่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สำบายใจที่เคียงได้ใกล้ ได้พูดได้คุย เว้ สวยๆผสมมาตูหูเลยเนาะเรียนคือไม่ห่างแต่บ่ได้ห่างเสื้อทอประสบการณ์คงมากพอตัวพี่เนี่ยเนาะเลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากแรงรถอยากลองนอนเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างภาษาตาคมเป็นหนึ่งในลานไปแล้วแก้วตาถึงมีมันที่มันมาไม่เป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย หามเลย เดี๋ยวเขาสี ตัวนี้เออ เลยเข้ามาอยู่ทางนี้ซ่าอยู่ทางนี้ เดี๋ยวบ่ คือซ่าถึงอยู่ทางนี้ละเออมาทำไมวะเดี๋ยวเขายืนอันนี้ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งแต่มันก็เห็นเสือ สับไอใจได้แค่ซ่าอยู่ทางนี้มาเอา เดี๋ยวสุดนั้นเราต้องเปลี่ยนหนึ่ง หนึ่งสองสาม สำบายใจได้เคียในไก่ได้พูดได้คุยเบาๆสวยๆประตูประตูกับหูเลยเนาะแล้วเย็นนึกเป็นไม่ห่างเนี่ยบ่ได้ห่างเนื้อเธอประสบการณ์จะคงมาพอตัวพี่นี่เนาะก็เลยนิยมยมนิยมพี่แสนนิยมอยากเลยอยากลดอยากลองอยากลองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างไม่สร้างสังคมเป็นหนึ่งในล้านแสดงแก้วตานี่พี่ที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลยเอ้ยโอ้ว่าสาวแม่ห้างนางอีดา ดีเด้อสมการนั่นที่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะเรื่องไงมาแล้วคนก็ตามสร้างมันมาพังทั้งสร้างมันมาห่างจังก็โทษน้องพี่ความที่มีก็ไม่ห่างคนใจ หัวสาว
มามันยังหลังอ่ะอันนั้นใหม่ถ้ากลับไปแล้ว
โอ้ หนึ่ง โอ้
มา
หนึ่งสองสามใส่หนึ่งใส่เยอะมานี่อีกเจอมองนี้เออ เอาคำเอ่ยโอสาวไหมหนึ่งสองสามคำเอ่ยโอสาวไม่ห้างนางอีดาไม่ดีเด้อสมการและที่คือสิ่งที่ดีต้องการพ่อเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะเดินไงมาแล้วคนก็ตามสร้างมันมาบังสร้างมันมาห่างจังก็ทอน้องพี่ความชีวิตก็ไม่ห่างนั่นแล้ว ได้ หนึ่ง หนึ่งสองสาม ปลื้มใจจังเจอไม่ห่างตาเต็มตาหล่อนนั้นนะอยู่ไว้ไม่เคยก็สงหน้าตาด้าก็ได้มีเสน่ห์เป็นของเดิมที่เคยครอบครองเขาไปน้องมาในการเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาในการจำกันนะถ้าจริงใจมองใจจะรู้ว่าวันพืชไฟของไรแหลกลานหน้าไฟหน้าฟันหัวพันเลยดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ดีกว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างอย่างเจ้าดีกว่าสาวๆนักเรียนมอ โอ้น้อยที่ต่อเจอกันซ้อไม่ห่างคนงามข้าแม่เอ้ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาเหลือเกินแล้วนางนั่นเอ้ยเคยเป็นเคยฟันก็พอว่าก็เป็นราคา อายห้ามใจไว้ก็บ่ฟังนะน้องเอ๋ย อ้ายบ่เคยแม่ฮ้างคนไทย สำบายใจได้เคียงนี่ เอาว่าสำบายใจ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สำบายใจได้เคียงได้ไกลได้พูดได้คุย พอสวยๆ ไปส่งประตูหูเลยน้อง แล้วเย็นเป็นแม่ฮ้างแกบ่ได้ห่าง คือทอประสบการณ์ก็คงมาพอตัวพี่นี่ล้อก็เลยนิยม นิยม นิยม พี่แสนนิยม อยากเพลงก็อยากลอง ผู้สร้างสมแม่ฮ้างไปซะต่อคมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตา ถึงมีละขี้ผ่านมาไม่เป็นปัญหาได้เลย ปัญหาบ่มี บ่มีปัญหาหยังเลย คำเอ่ยโอ้สาวแม่ฮ้างนางอีดา ดีเด้อสมการ หน้าที่คือสิ่งที่พี่ต้องการ พ่อเคยถึงเจาะ ถึงเจาะ ถึงเจาะ เจาะ เจาะ เดินไงมาแล้วคน ว่า เอาว่าคำเอ่ยไหม หายใจบ่ทัน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม คำเอ่ยโอ้สาวแม่ฮ้าง เอาใหม่ เอาดังๆ เลย หนึ่ง สอง สาม คำเอ่ยโอ้สาวแม่ฮ้างนางอีดาม มีดีนี่เด้อสมการ หน้าที่คือสิ่งที่ต้องการ พ่อเคยถึงเจาะ ถึงเจาะ ถึงเจาะ เจาะ เจาะ เดินไงมาแล้วคนก็ตามสร้าง มันบ่พังจังสร้าง มันบ่ห่างจังก็ทอเด้อน้องพี่ หัวชีวิตก็มาห่างแล้ว ได้บ่
โอเคนะทุกคน นี่ก็จะเป็น MV เพลงแม่ฮ้างมหาเสน่ห์ แต่เป็นเบื้องหลังนะท่านผู้ชม ซึ่ง MV หรือว่าส่วนเต็มของมันเราได้ลงไปในช่องเราแล้วนะท่านผู้ชม ก็สามารถไปดูได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เดี๋ยวมีเบื้องหลังตอนที่ 2 อีก เพราะว่าเราถ่ายตอนนั้นมันค่ำแล้วแสงมันไม่ได้ ก็ดูในคลิปแล้วกัน มันมัวมาก โอเค ไปละ บ๊ายบาย